สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนเลยได้จ้า
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ ผมบ่าวคีนครับ
สวัสดี ยายเคน <laughs> เบิ่งชุดนอนเพื่อนนะจ๊ะ
นอน ใกล้ได้เวลานอนแล้ว
สับหน่อไม้
อาบน้ำ
งานเข้าอีกแล้ว งานเข้าก่อนนอน
กลับมาจึงกินข้าวกินน้ำพี่น้อง
อาบน้ำอาบท่า
เพื่อจะ
ต้นไม้มันคันคายเนาะ
ได้เวลาลุยแบบ
น้องอิ๋วยังไม่ได้อาบอ่ะ รู้แล้ว ก็เลยยังบ่อาบ สับหน่อไม้ เอาไว้ทำส้มเอ็ดส้มหน่อไม้จ้ะ ใส่กระปุกเหมือนเดิม
ตอนใหญ่ๆหน่อยเด้อเห็นเด้อ
จ้ะ
แบบตอนขั้นมันสิมุ่นบ่อย่างไร ได้เคนแล้วเนาะมือเนาะ
ยายคีนแล้ว บอแม่นว่า เอ้ย ใส่ออกคลิปซื่อๆบ่เด้อจ้ะ ใส่นอนอีหลี ใส่นอนแบบนี้ตลอด <laughs> กลางคืนเป็นยายเคน
มันสบายนะ
นั่งดีๆได้
สิ้นเปิดเด้อจ้ะ
เปิดได้ อย่าปล่อยงูออกมาได้
ได้ยายบ่มียายบ่มี
แต่บ่มีงูเนาะ
เล่นได้ทางนี้ <laughs> เด้อยายเด้อ
ตีจินให้ดีเด้อ
หลายคัก เต็มประตูเลย
นิดแป๊บเดียว
มาตุ๊ซับนี่นำจุดเถื่อน สั่นสะเทือนไปหมด สับแช่ไว้4 คืนจ้ะสาวติ๊ก
แช่เกลือ
แช่น้ำเปล่า สับแช่น้ำเปล่าไว้4 คืนแล้วค่อยเอามาคั่นเกลือ พวกพี่น้องบ่เห็นน้ำเนาะ ตะกร้าบัง
ตอนแต่ง
บ่ตอนซับนี่ฟังแต่เสียงแล้วเนาะพี่น้อง
ซับมือกันเด้อ
อะไรเอ๊ะตอนนี้ใหญ่เหมือนน้องอิ๋วค่ะ
น้ำตาลนะคะ
เอาไว้แกง
เนื้อหน่อไม้ซับแล้วเด้อ รับสมัครเด้อ ใครอยากมาซับหน่อไม้ <laughs> ไม่ได้ไปใส่แต่จะนั่งซับกับน้องอิ๋วนี่แหละมืดมือ
โอ้เที่ยงคืนพอดีนี่
<laughs> เดี๋ยวแล้ว
ว่าไป น้องอิ๋วแห้งเป็นคนนอน2-3 ทุ่มอยู่จ้ะ
ตัว
จริงๆน้องอิ๋วนอน2-3
<laughs>
ทุ่มอิ๋วก็นอนแล้ว นอนหลับแล้ว
สับแบบนี้แล้วก็เอาไปล้างแล้วค่อยแช่จ้ะ แบบนี้นำ
หน่อไม้ของเราก็จะเป็น ตอนซับมดเนาะ ไม่ได้มีตอน
โอ้ส
ปั่นแว่นเนาะ
จ้า ผ่านแว่นน่ะสาวติ๊กเอ็ดบ่เป็นพี่น้อง พี่น้องก็สั่งเข้ามาหลายอยู่ว่าอยากได้แบบดองแบบฝานแว่นสาวติ๊กเอ็ดบ่เป็นจ้ะ
เอ๊ะต้องเป็นตอนใหญ่ๆเอาไว้แบบแกงใส่ไก่แกงใส่กะทิอย่างเงี้ย
มันต้องเป็นตอนใหญ่ๆ
แกงส้มแบบนี้นะจ๊ะแกงส้มหน่อไม้ถ้าเป็นแบบฝานแว่น
มีที่ต้อง ลองเบิ่งหน่อไม้ยักษ์เนาะ
ไข่ต้มค่ะบอก
ไข่ตรงนะ
เดี๋ยวสติ๊กสิไปเอาแบบ อันนั้นมาให้พี่น้องเบิ่งเด้อ แบบสติ๊กทำเป็นกระปุกไว้ สับรอนะจ๊ะ
แล้วหนึ่งหนอ
นี่
เสร็จแล้ว
กระปุก
หน้าตาก็ประมาณนี้
แพ็กเกจแบบนี้ มัดถุงชั้น ตอนส่งบอกเคนกับซีซีนด้วย กันกระแทกอีกที
กันกระแทก
50 บาท แต่ค่าขวดเนี่ยก็10 กว่าบาทแล้ว นี่50 บาทกินได้2 คาบจ้ะสติ๊กว่า ถ้าผูอันนั้นเนี่ยได้3 มื้อ
พอดีกิน50 บาท ขายราคานี้มาตลอดด้วยจ้ะปีที่แรกก็ขายราคานี้ พอได้กิน ต่อไป อู้ตันขนาดนอนนี่ มักเด้แบบตันๆนี่
ง่ายเนาะ
เก๋ไวขนาดนี้แป๊บเดียวตอนตัดยังอ่อนๆเนี่ย บอกไวเป็นแห้งแก่เร็ว แก่เร็วหรือแข็ง อ่ะยายบัดละไปไว้เด้อ
เทมา
ดิน เนี่ย นี่แล้วก่อน
ยาวประมาณนี้
หาตั้งตาซับเด้อจัง
กิจกรรมในครอบครัว ยามเย็น
ยามค่ำคืนแล้วนี่
ยามค่ำคืน ตามฤดูนี่แหละ
ถ้าเป็นยามเฮ็ดกับ พากันล่าง
ล้างเฮ็ดนึ่งเฮ็ด น้ำหน่อไม้กัน
สับหน่อไม้
สับหน่อไม้ นึ่งหน่อไม้
จ้ะยามสตอเด้จ้ะ
ยามสตอแพ็คสตอ
รับออเดอร์
สตอช่วงนี้ยังแพงพี่น้อง
กำลังจะมาแล้วจ้ะเริ่มมีขายแล้ว
ให้ราคาลงจักหน่อยก็สติ๊กจะเอามาขาย ให้พี่น้องได้อยู่ได้กินน้ำเนาะ
จีจี้อะไรไม่ได้มากินข้าว สับหน่อไม้อยู่
เด้อ สับแล้วก็เอาไปแช่ไว้ในถังแบบนี้ 4 มื้อเดี๋ยวพาพี่น้อง
คัน
มาคั่นเกลือ
เต็มกำมังพอดี เนาะ เต็มอยู่ปะหรือว่า พอดีเนาะ
ย่าน
พอดี
กำลังนั้น
บ่พอหรือเปล่า อยู่ย่านแต่กะละมังบ่พอ
พอเข้าไปใส่ถังอีก
เขียนเด้อ
จะซับแขนกันเลยยาย ไม่อยากไปโรงพยาบาลในช่วงนี้ เลี้ยงได้ก็เลี้ยงในโรงพยาบาลฮะ
โอเคนะเด้อ
อันตรายได้บ่
ตอนมันนี้สติ๊กสิเป็นคนทำเองมันทำยาก
มืออาชีพเพิ่นทำจ้ะ
ทำบ่เป็นจักเทื่อ เนาะน้องอิ๋ว
เอากะบ่ถูก
กะบ่ถูก
ซับบ่ได้ เพราะว่ามันเป็นรูๆแบบนี้เนาะซับลงไปมันก็แตกทันทีเลย เราต้องจักเอา เป็นภาษาบ้านสติ๊กเอิ้นจัก โอ้
นี่
ตอนหนาตอนบางบ่เท่ากัน
สับยาวๆไป พอเอามาแค่สองกอสองสุ่มหนึ่งได้นี่
ยังมีอีกหลายเนี่ย
โอ้โห
โอ้ย รถกระบะคนเอากระบเบิด
เต็มเลย เราไม่ได้ไปหาช่วงหน่อนางดินช่วงฝนตก
ช่วงนี้
ข้ามคลองบ่ได้ มันสูงหมดแบบนี้ เราก็มาทำหน่อไม้ดอง
ข้ามคลองบ่ได้ ต้องข้ามคลองไปเอาด้วยจ้ะนี่ เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวน้องอิ๋วสิพาพ่อแม่พี่น้องไปถ่ายเบื้องหลัง
ไปแอบถ่ายปะ
แอบถ่ายเบื้องหลังว่าเคนสติ๊กเพื่อนเป็นจังใด ความลำบากจังใดเนาะจ้ะ บางทีก็
ยากหรือง่ายบะ
พ่อกับแม่น้องอิ๋วก็บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งตอนแบบเฮาข้ามน้ำข้ามคลองเนาะจ้ะ ถ่ายไปเห็นแต่ตอนเอาหน่อไม้แบบนี้ เดี๋ยวน้องอิ๋วสิไปถ่ายเบื้องหลังปันเบิ่ง ว่าลอยคอเอาหน่อไม้ข้ามคลองเป็นจังใด
ตอนเบรกสอบน้ำไม่ขึ้นค่ะเนาะ
จ้ะ ยากแน่เนาะ อะไรได้ นอนนี้ตัน นักขนาด นักคึกคึก อยากนอนแล้วได้แต่แบบ ตาเสื่อมๆแล้ว
เสิร์ฟเข้า
ก็
เพลินดิ เพลินเสียงจักหน่อไม้จัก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 
ตื่นนี้ อยู่นอนจักทุก สามทุ่มอยู่นอน น้องเน็ตกับน้องอนาเพิ่นก็นอนนะเพิ่นก็เปิดประตูเข้าเปิดประตูออกอยู่หั่นเด้
นี่กันเอา
เพิ่นพากันเอ็ดหยัง
เอาออก
เห็นตอนนั้น
นะเป็นแย่ไผมีใจ
ชุบ
เห็นแล้ว เหนียว
เออ
เสียงค่ะ
คลิปนี้อาจสิได้ลงมื้ออื่นเช้าเด้อจ้ะ นี่ ก็
เผื่อแล้วเนาะ ถ้าได้ปล่อยก็ได้ปล่อยเที่ยงคืนคนนั้น มือเจ้าจังปล่อยพี่น้องเบิ่งก็ได้
เลย ให้พ่อแม่พี่น้อง คอมเมนต์มาแต่ เช้าๆเด้อ <laughs> ไปมีตัวเด็ด <laughs> สิฟ้าวเอาลงแต่6 โมงพุ่นละจ้ะจะได้ฮู้ <laughs> อันไทย
ทันสิ
ทันนะ เนาะจ้ะ คืนนี้พี่น้องก็ฝันแหละ <laughs> น้องอิ๋วหาบ่มีดอกจ้ะ
แต่น้องนายแหละ
เออเลขน้องเจ้านายหั่นแหละจ้ะ89 89แล้วแต่ไผได้ยินเอาเด้อน้องอิ๋วได้ยินตัวนี้เด้อน้องอิ๋ว ไผได้ยินตัวใด เว้าหลายบ่ได้สิเคลื่อน
เพื่อนเดี๋ยวไปถามให้ใหม่
ยืนยันคำตอบ
ว่าไปตั้งแต่งวดที่แล้วเนาะ อันหน้าก็เพิ่นทำงานเนาะเพิ่นก็ว่าเพิ่นก็ใส่ไปเต็มๆแล้วหลายใบแล้ว8989นี่
เจ็บบ่
มิด
เจ็บบ่
มิซิริ มันจักสิออก
จักแล้วจักกมาให้จานพื้น
<laughs>
จานนาย
จานนาย
จานเราไม่เคย บอกถึงนะจานเราจักแล้วเรา
บอกถึงอยู่แต่บ่แม่นงวดที่ออก เลิกตามเท่านั้นแหละ ออกทันทีจานนายค่ะ เป็นสูตรนี้
เขาไม่ได้ตาม3 งวดได้ของน้องนาย ตามครึ่งปี
83 งวดนะ
เห็นบอก 83ตะกี้ บอกต้นปีไปออกกลางปี
บ้านอื่นเขาปิดไฟนอนกันหมดแล้ว บ้านเราทำอะไรกันอยู่เนี่ย
ทำงาน เรายังทำงานกันอยู่เลย ทำงานทั้งวันเลยทั้งคืนเลย
ครึ่งนึงแล้ว
ครึ่งทางแล้ว
ครึ่งทางแล้ว
มาได้ครึ่งทางเลยจ้ะเดี๋ยวเราไปเบิ่งตอนใกล้สิแล้วอีกทีเนาะจ้า ก็สิเอ็ดกันไปเรื่อยๆ นี่จ้ะ ได้เต็มกะละมังเลยล้นเลย ล้นกะละมัง
หน่อไม้เฮาเยอะมาก หลังจากนี้สาวติ๊กก็จะเอาไปแช่น้ำจ้ะ4 คืน เดี๋ยวเรามาเบิ่งที หลังครบ4 คืนเนาะจ้ะ
เดี๋ยวน้องอิ๋วถ่ายให้เบิ่งใหม่เนาะ ซับอยู่นี่จนแขนลอยเลยจ้ะน้องอิ๋วก็ได้
เห็นร้อยมันเลย ร้อยมันแล้วเผื่อที่มดพระโตกนึง
สำเร็จรูปแล้วก็จะเป็นประมาณนี้เด้กระปุกปักใหญ่เด้อจ้ะนี่บ่ได้มันกระปุกน้อยๆเด้อถ้ามันไผเคยสั่งแล้วก็สิฮู้จ้ะว่ากระปุกใหญ่ส่ำใดเนาะ กระปุกละ50 บาท
ไม่รวมค่าส่ง
จ้ะ เอาละจ้า คลิปนี้น้องอิ๋วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องอิ๋วในการทำคลิปหน่อยเด้อจ้า แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าจ้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้เสร็จแล้ว
<chuckles>